สวัสดีค่ะพัดค่ะ
สวัสดีค่ะเจนค่ะ
วันนี้เรามาอยู่ที่มอภูเก็ตค่ะ
Prince of Songkla University ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะพัดก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของแจ๊บค่ะ เพื่อนสาวดูแลผิวสวย ทุกคนก็คงจะใช้กันบ้างแล้วใช่ไหมคะตัวของผลิตภัณฑ์ของแจ๊บเนี่ยก็คือจะช่วยปกปิด ปกปิดผิวหน้านะคะ ที่แบบโอ้โหบางคนสิวอะไรอย่างนี้ก็ช่วยได้
ดูหนังหน้าพัดได้นะคะ เห็นไหมคะหนังหน้าพัดเรียบเนียนเลยค่ะเพราะแจ๊บค่ะแจ๊บแจ๊บ
จริง ค่ะปกติโอ้โหสิวเยอะ นี่นะคะช่วยป้องกันความมันแล้วก็แสงแดดด้วยค่ะ
ค่ะ
เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกแล้วก็แค่นั้นนะคะ
ค่ะเรื่องแป้งเจนไม่สันทัดแต่เรื่องขนนี่เจนถนัดนะคะ ก็คือตอนนี้นะคะ Veet ค่ะ Veet Veet ครีมจะกำจัดขนใครเป็นพรีเซนเตอร์คะก้อยก้อยก้อยเห็นไหมคะผิวเขาสวยเนียนเรียบเนียนทุกสัมผัสเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆทุกคนนะคะ อยากใช้อยากให้ขนไม่มีขนไม่มีเนี่ยผิวขาวขึ้นได้ด้วยนะคะ อย่าไปโกนอย่าไปโกนค่ะมันทำร้ายผิวใช้ Veet ดีกว่าค่ะ อ่อนโยนผิวนุ่มทุกสัมผัสค่ะ แค่ทาไว้สามนาทีนะคะ โกนขนใช้ผ้าเช็ดแค่เนี้ยเสร็จแล้วค่ะ อันนี้ Veet เนี่ยนะคะ สวยมั่นเรียบเนียนทุกสัมผัสค่ะ อย่าลืมไปใช้กันนะคะ ของเขาดีจริงค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย